โปรโมเตอร์ของคน ถ้าเรารู้วันนี้ ระหว่างที่ฟังไปวันนี้ที่เรียนทั้งวันนะ แยกให้ออกมองให้รู้ตัวเองคืออะไร คนที่มาด้วยในวันนี้คืออะไร คนที่ไม่ได้มาด้วยคืออะไร 3 โหมดคือ Head Hand Heart ง่ายๆเลยคือ 10H ที่ทิพย์เขียนอยู่ในเล่ม ใครมีเล่ม Product Book แล้วบ้างยกมือขึ้น ที่ไม่ยกคือไม่มีใช่ไหมคะ ที่มีนี่อ่านไหมคะ ขอบคุณค่ะ ถ้ายังไม่มีดาวน์โหลดได้ e-book ไม่คิดตังค์ ถ้าอยากมีเล่มเป็นๆก็100 บาท หรือเท่าไหร่ไม่รู้ ถูกมากนะคะ 10H วันนี้เอาไป3ก่อน คนเราทุกคนน่ะมีมรดกตกทอดมาจากพ่อกับแม่ ท้องพ่อท้องแม่ให้เรามาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นเพศอะไรก็ตาม มีความคิดแบบนี้ มีแนวคิดการกระทำแบบที่เรานั่งอยู่ทุกวันนี้ มีองค์ความรู้แบบนี้ เราก็จะมี3อย่างอยู่ในตัว มี head มี hand มี heart ทั้ง3อย่างเรามีอยู่ในตัวเรา อยู่ที่ว่าเราเด่นทางไหน head คืออะไร hand คืออะไร heart คืออะไร head คือนักคิด นักวิจัย นักวิทยาศาสตร์ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ คิดค้นตลอดเวลา นี่ head นะ เราเป็นอะไรใช่ head ไหม ชอบคิดตลอดเวลาเลยชอบประดิษฐ์เอาขวดน้ำมาทำติดใบพัดนู่นนี่นั่น เนี่ย head นักวิทยาศาสตร์แบบ นักวิทยาศาสตร์ก็แยกได้หลายรูปแบบนะ อย่างดร.สาโรจน์เนี่ย hand นะ เขาชอบทำเป็นจุลวิทยาศาสตร์ hand เขี่ยเชื้อตลอดเวลาจนได้ถั่งเช่าที่มีเชื้อเยอะๆ มีสารอาหารเยอะๆ เห็นไหม ความต่าง hand น่ะ hand เมื่อกี้ก็พูดไปแล้ว hand ช่างทำผม ชอบม้วน ชอบทำศิลปะ วาดรูป ชอบประดิษฐ์ เนี่ยคนที่ใช้มือทั้งหลาย hand หมอผ่าตัด หมอศัลยกรรม ใช่ป่ะ heart อะ heart นักพูด ครู วิทยากร นักการเมือง heart ล้วนๆเลย เนี่ย heart เนี่ย heart ใครขายเก่งบ้าง ขยายเก่งบ้าง หมดห้องนี้แหละ heart เต็มเต็ม heart คือ heart ทั้ง3อย่างคุณต้องรู้นะว่าถ้าคุณมีอะไร แล้วจะให้มันดีได้ทางไหนต้องทำยังไง heart วันนี้มาแนะนำว่า heart จะดีได้หัวใจต้องล้น ล้นแบบไหน ไม่ใช่ล้นแบบชั่วๆนะ ล้นแบบดีๆแบบสะอาด คือ heart นี่มันมาจากหัวใจแล้วปากมันพูดออกไปเอง คิดยังไงพูดอย่างนั้น หมายถึงหัวใจมันรู้สึกยังไง มันไม่ต้องเสแสร้ง มันไม่ต้องปั้นแต่ง มันออกมาแบบล้นๆ แล้วจริงมาก ถึงจะสำเร็จด้วย heart ที่ยิ่งใหญ่ นะ นักขายนักขยายหัวใจทองคำ สำคัญนะคะ ฉะนั้นวันนี้เคลียร์ไมล์ เคลียร์ใจให้เสร็จ เติมใหม่เลย เติมใหม่ใจจะเป็นยังไง ถ้าทำงานกับโซให้จากนักคิดคิดมาแล้ว โอ้ยคุณพ่อที่คิดทั้งวันทั้งคืน ที่ไปโซเลิฟแคมป์บอกว่าอะไร ก่อนจะตื่น ไม่ให้ตื่นเนี่ยคิดต่ออีก เอาละเว้ย ก็เลยได้เป็น product อย่างนี้ออกมา ใช่ไหมคะ ฉะนั้น คิด ถ้าพูดถึงที่มองง่ายๆนะ คุณต้องรู้คุณจะเลือกอะไร แล้วคุณไปดูลูกคุณ คุณไปดูพี่น้องคุณ คุณไปดูคนในทีมงาน คุณไปดูลูกน้องคุณ คุณจะหนุนเขาทางไหน ยกตัวอย่างผู้บริหาร ผู้บริหารเก่งๆ เขามี3อย่างเลย โคตรยากเลย ขอโทษค่ะ แต่มันโคตรยากจริง ที่จะเก่งทั้ง3อย่าง ขึ้นแบบ IQ ค่ะ IQ มันจะขึ้นพีคกว่านี้บ้าแล้ว แต่มันจะขึ้นสูงมากทั้ง3อย่างจนบริหารเก่งมาก เข้าใจนะคะ ฉะนั้นเมื่อเรารู้ เราก็ไปมองในทีมงาน ถ้ามีนักบัญชีเขาเป็นแฮนด์ เคลียร์ตัวเลขทั้งวันนะ เก็บบัญชีให้เราจาก PV Record วันนี้ How to ความสำเร็จนะ เลือกไปเลยใครคนหนึ่ง ถ้าเราไม่เก่งนะ บอกเพื่อนทำให้หน่อยในทีม ถ้าทำได้ทั้งทีมก็รวยมันทั้งทีม ใช่ไหม ถ้าไม่มีคนทำบัญชีในทีม รวยไม่รวย หลับตามอง เฮ้ย เดี๋ยววันนี้ก็ วันนี้กาเน็ตเว้ย เฮ้ย พรุ่งนี้โทปาสเว้ย เฮ้ย วันนี้กาเน็ตเว้ย เฮ้ย ขึ้นขึ้นลงลงไหวไหม เราก็ต้องทำแบบเป็นนักบริหาร ก็รู้ทั้ง3ทาง แล้วก็เติมหัวใจที่ยิ่งใหญ่ว่ารู้ว่าวันนี้ มีของดีๆ ของดีๆ เพราะอะไร ทำไมถึงต้องพูดว่าของดีๆ ไม่ได้ชมตัวเอง แต่เป็นเสียงตอบรับของคนที่ใช้สินค้า วันนี้เรากำลังนับตัวเลขยอดขายเป็นจำนวนชิ้น ไม่เอาเงิน ไม่ได้คิดเรื่องเงิน เรื่องเงินนี้มัน 3-4 พันล้าน จนถึงปัจจุบัน ใช่ป่ะ 3,000 กว่าล้านบาท เป็นจำนวนกี่ชิ้นน่ะ แปลว่ามันตอบโจทย์จริงไหมว่ามันดีจริง คิดแค่นี้ว่า ถ้าวันนี้ตั้งเป้าแล้ว ยังไม่ตั้งเป้าก็ตาม มาวันนี้ให้ได้ยินก่อนว่า มีของดีอยู่ในมือ ทุกวันนี้ หาเงินจากอะไร ทุกคนหาเงินใช่ไหม ทุกคนหาเงินเลี้ยงชีพใช่ป่ะ ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองถูกไหม มีอยู่กี่ตระกูลที่เกิดมาปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ค่อยมี เพราะยังไงหนึ่งคนในครอบครัวเขาต้องไปทำงานต่อเพื่อให้มีเลี้ยงรายได้ถูกป่ะคะ ฉะนั้นวิธีการเลือกอาชีพในการหารายได้ กับสิ่งไหนที่มาอยู่เพื่อหารายได้ เมื่อเจอแล้วมันเป็นสิ่งที่ดีพอ เป็นกุศลจิตกุศลกรรม เพียวมากพอทำเลย เพราะทำมีแต่บวกกับบวก ถ้าไปทำแล้วมีบาปติดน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 ิดมันเป็นไง เงินมันได้ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวก็ขึ้น เดี๋ยวก็ลง เห็นป่ะ บ่อนการพนัน เฮ้ยรวย เดี๋ยวก็โดนจับ เดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็โดนจับ ตีกันทั้งวัน ใช่ไหม มันต่างกันนะ เราก็ทำในสิ่งที่ดีแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ เก็บหอมรอมริบ อย่าคิดรวยเร็ว แต่รวยเร็วได้ถ้าขยัน คิดรวยเร็วได้ถ้าขยันและทำถูกวิธี แต่ไม่ใช่คิดว่าอยู่ดีๆฉันวันนี้10,000ฉันอยากได้เงินล้านแล้วฉันบอกว่าฉันจะได้ในปีนี้ฉันได้ไม่ได้ปีนี้ฉันเลิกเลยเป็นไปได้ปะ เงินล้านสะสมสัก10ปีไหมเดือนละล้านไหวไหม10ปีทำจริงๆเป็นไปได้ แต่ไม่ใช่มาบอกหุ้ยพี่ทำโซวันนี้เลยได้ล้านหนึ่งไอ้หยา ผิดศีลไหม เริ่มต้นแบบนี้ก็ผิดแล้ว ใช่ป่ะคะเริ่มต้นให้ถูกว่าทำจริงทำได้มันมีจริงขยายของดีๆมีแต่คนตอบรับพอมันดีขึ้นเราก็เก็บสถิติตัวเองไปเรื่อยๆถ้าไม่เก็บเป็นไงหลุดทุกวันไม่มีทางโตแค่นี้นี่คือความสำเร็จ นะคะเมื่อวันนี้เราเข้าใจแล้วว่าเลือกและอยู่ในที่ที่ถูกก็ปักหลัก ไม่งั้นคุณจะไปเจออะไร คุณจะไปเจอว่าถ้าเราขายสบู่ หรือเราขายอะไรไปเสร็จเขาผดผื่นคันเกิดขึ้นเขามันกัดผิวมากเกินไปจะไปแก้สิวเขาจะไปให้เขาตัวขาวเสร็จแล้วเขาตัวผื่นเขากลายเป็นตัวดำเร็วขึ้นก็จะไปเจอแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะจะหาของใหม่ไปเรื่อยๆนะ เอาเป็นว่าเซตเป้าหมายแล้วหาคนในรูปแบบเดียวกันแล้วคิดให้เหมือนกันแล้วทำให้เหมือนกันมันก็จะเป็น heart แบบเดียวกันแล้วเราก็จะเจอกันแบบนี้ซึ่งวันนี้ทิพย์ขอขอบคุณจริงๆเลยว่า มันสุดยอดมาก ที่มีทุกท่านที่ทิพย์เคยเห็นหน้าอยู่แล้วบางคนเป็นระยะเวลา5ปีแล้วบางคน2ปีแล้วคือ มันชื่นใจตรงที่เราเห็นหน้าเดิมแล้วเราเติมหน้าใหม่ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อย แล้วหน้าเดิมๆไปเที่ยวกับผมเกือบหมดเลยนี่คือแบบโอ้ my god ขอบคุณนะคะ สุดใจเลยค่ะ ฉะนั้น ขอให้รู้ว่าทำโซอ่ะโซไม่ได้คิดรวยอะไรมากมายไม่ได้จำเป็นมันไม่ได้มีความจำเป็นตรงนั้นแต่ทิพย์อยากให้คนที่ทำแล้วมีความสุขถ้าทำวันนี้ทำแบบนี้ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีแล้วได้ไปเที่ยวมาเลสิงคโปร์ดีปะ ความรู้สึกมันดีไหม ความรู้สึกมันดีกว่าที่จะต้องไปตะกายเสร็จแล้วหล่นปึ๊กแล้วก็ไม่ได้ไปอีกเราก็ทำไปเรื่อยๆแล้วเราก็ทำให้ตัวเองพอเรารู้แล้วว่าเราทำตัวเองมา6เดือนแล้วเราสำเร็จเราก็ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็สำเร็จแบบเนี้ยเราอาจจะสำเร็จมากขึ้นในวันข้างหน้าแน่นอนถ้าเราทำแบบนี้แบบ punctual แบบตรงต่อเวลาแบบมีวินัยไปเรื่อยๆ แบ่งเวลาให้เป็น เอานะแนวคิดได้ยังคะ มาทำความเข้าใจเรื่องของกายใหม่หมดเลย อยากให้ทำความเข้าใจเรื่องของกายใหม่หมดเลยในรูปแบบไหน เราเนี่ยเกิดมาย้อนไปวันนี้ใครอายุอ่อนสุดอายุเท่าไหร่คะ ตัวออกมาจากโซเลิฟแล้วนะ <laughs> 18แล้วกัน 80 ตั้งแต่เราโอเค let's say อายุมากสุดในห้องนี้65 65 ตลอดระยะเวลา 65 ปีที่ผ่านมา คนเด็กๆนี่ยิ้มไป เราเรียนรู้และเราอยู่บนโลกของอะไร เคมีภัณฑ์ ใช่ไหม วันนี้หาหมอ ป่วย หาหมอ ไปไหน ยาแก้อักเสบ ป่วย หาหมอ ไปไหน พาราเซตามอล หรือยาต่างๆที่จะมาช่วยโรคร้ายๆทั้งหลาย อยู่บนเคมี เป็นทางที่ถูกไหม มันก็ถูกในส่วนหนึ่งเพราะมันเร็ว ไม่ได้ว่าไม่ถูกนะ มันมีโรคเคมีกับโรคสารอาหาร มันเป็นสองโรคเคมีกับสมุนไพร สมุนไพรก็แบ่งเป็นเคมีแต่ละตัวเหมือนกับยาเคมีเลย ใช่ไหมคะ ใช่ แต่วิธีการมันต่างกัน งานวิจัยคิดรูปแบบต่างกัน ใช่ป่ะ คิดแบบเภสัชอย่างหนึ่ง คิดแบบนักฟิสิกส์อย่างหนึ่ง คนละแท่ง ใช่ไหมคะ เรามีหมอและด็อกเตอร์วันนี้เลย คนละแท่ง มันอยู่กันคนละเส้น องค์ความรู้ตรงกลางมีนะเหมือนกัน แต่เรียนกันคนละเส้นแบบนี้นะคะ ฉะนั้นมันต่างกันที่ตรงไหน ถ้าเราเป็นหนึ่งโรคเราปวดหัวเรารู้ว่ามันเกิดจากสารอะไรบางอย่างที่หลั่งออกมาแล้วเกิดตรงนั้น แล้วมันมีสารบางอย่างหนึ่งสารปุ๊บแก้ไขปวดหัวได้ ถ้านักเคมีเขาหยอดเคมีหนึ่งตัวแก้ไขเนี่ยปวดหัวได้ ก็ออกมาเป็นพาราเซตามอล แต่ไม่ได้ไปที่จุดต้นเหตุของมัน มันมาที่ปลายเหตุว่าปวดหัวแล้ว เอาเคมีตัวนี้อุดปุ๊บหายดีไหมอ่ะ ก็ดี แต่จุดของเราถ้ามาที่สมุนไพรนะคะ เราบอกว่าวันนี้นะ ไม่ได้ต้านอะไรหมอเลย ขอพูดตามตรงเวลาป่วยให้ไปหาหมอปกติ แล้วทานอาหารเสริมไปด้วย เพราะคนเราต้องทานอาหารอยู่แล้วปกติ แต่ทานอาหารที่ดีให้เราหายเร็ว พ่อทิพย์สอนเลยเป็นอะไรอย่าทนลูก ให้หมอช่วย ให้ยาช่วย แล้วก็เอาอาหารอัดเข้าไป ปวดท้องประจำเดือนสมัยก่อนยังไม่มีโครงสร้างอาหารเสริมนะ ทานยาลูก เพราะอย่าทน เพราะว่า tolerance ของสมองมันไม่เหมือนกัน แล้วเรากลาย ถ้าเราเป็นมากๆ แล้วเราไปโทษว่าโรคจิตนะ ใช่ไหม กายมันพังจิตมันพังไม่ได้ รักษาจิตไว้ แต่ใช้อย่างเหมาะสม ใช้อย่างถูกวิธี แล้วเอาอาหารดีๆเข้ามาเสริม ฉะนั้นหลักการของสมุนไพรหรืออาหารเสริมคืออะไร บำรุง บำบัด ให้ต้นกำเนิดอ่ะ มันดีขึ้น แล้วมันก็หายไป ปลายเหตุอะค่ะ มันก็ไม่เกิด เข้าใจยังคะ แค่นี้เองนะ แล้วเราก็อยู่ไปด้วยกัน เพราะเราต้องอยู่ไปแบบนี้ เพราะบางทีเราเจอโรคร้ายๆ เราหายไม่ทันด้วยอาหารเสริมมันไม่พอ ก็หมอต้องให้ยา ถูกต้อง แล้วเราก็อาหารเสริมประกบไปกับเขา ขอบอกว่าวันนี้เราคิดแบบนักฟิสิกส์ อาหารเสริมของโซทุกตัว ไม่มีคำว่าค้านกับยาใดๆของหมอเลย หรือบางคนเขาจะบอกว่าเฮ้ยทานอาหารเสริมตัวนี้หมายถึงไม่ใช่ของเรานะแล้วอย่าทานหัวไชเท้านะนู่นนี่คือเข้าใจไหมคะที่เขาบอกว่าล้างยาของเราไม่มีนะคะเคลียร์ไว้ทำความเข้าใจกันไว้เดี๋ยวนี้เลยเพื่อไปบอกต่อว่าเฮ้ยถ้าพี่ทานตัวนี้อยู่พี่ทานตัวนี้อยู่แล้วพี่ทาน Heart ได้ไหมหรือพี่ทาน F ได้ไหมบอกทานได้ทุกอย่าง ของโซทานได้ทุกอย่างแค่ตอนท้องว่างเพราะสารอาหารมันเล็ก เอาเข้าไปในร่างกายได้ทันที ฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจกายแบบนักฟิสิกส์นักฟิสิกส์ให้อาหารกับกายโดยที่ข้อ2ข้อสำคัญก็คือไม่มีสารตกค้าง เป็นสารสกัด ที่พร้อมใช้ แค่นี้เลย ฉะนั้นเมื่อเราเลือกแล้วว่าเราต้องให้แบบนักฟิสิกส์ ถ้าเราต้องให้แบบนักฟิสิกส์ เราก็ให้เพื่อที่จะอธิบายอย่างนี้ก่อนทิพย์อยากให้เข้าใจจริงๆเลยว่าลึกๆอ่ะวันนี้ทิพย์ before เรื่องนี้ชัดๆเพื่อส่งให้อาจารย์สาโรจน์นะคะ สาร สมุนไพร1ตัว เมื่อกี้ยกตัวอย่างเดียวกันนะเอาเรื่องเดิมปวดหัว สารเคมี1ตัวเข้าไปจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปที่ปลายเหตุหายเลย สมุนไพร1ตัว สมุนไพร1ตัวนะคะบางทีมันออกเคมีมาประมาณ10หรือ20เคมีที่ดีกับร่างกายนะคะ เช่นสารอะดีโนซีนคอร์ดิเซปินนี่มันชื่อทางเคมีทั้งนั้นถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เรารู้เลยเป็นคุณหมอก็จะรู้เลย ชื่อทางเคมีนั้นมันออกมาอีกเป็นหน้าตักปึ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยสมมติว่าเรามีเบต้ากลูแคนขอโทษ ถั่งเช่าหิมะมีเบต้ากลูแคนมีอะดีโนซีนมีคอร์ดิเซปินเท่านี้มีนี่มีสารอีกเป็น10กว่าตัว นี่คือชื่อทางเคมีที่ถ้าเราทานเข้าไปมันเข้าไปในร่างกาย10ตัวนี้ แล้วก็ไปช่วยในอาการต่างๆไปได้เรื่องหลอดเลือดในสมองดีขึ้นไปได้เรื่องการไหลเวียนโลหิตดีขึ้นไปได้หลายๆอย่างอาหารเข้าสู่ตับไตนะคะนี่คือ คุณสมบัติของมันที่อาจารย์สาโรจน์จะมาพูดเลยว่าอีนี่ทำอะไรนี่ทำอะไรนี่ทำอะไรช่วยสมรรถภาพทางเพศนู่นนี่นั่นเนี่ยแหละคือผลลัพธ์ของมันแปลว่าการที่เราเอาสมุนไพรเข้าไปอ่ะสมุนไพรสามารถสกัดออกมาเป็นหนึ่งเดียวเคมีได้ไหมก็ได้ถ้าเอาสมุนไพรมาสกัดก็เหมือนกันก็คือสกัด1ตัวเนี่ยปุ๊บออกมาใส่พาราเซตามอล เข้าใจยังแต่เราเนี่ยถ้าเราเอาสมุนไพรมาในกระปุก มันก็คือเอา หนึ่งถังเช่า ได้10สารเข้ามาในกระปุกใน1เม็ดแคปซูล เลยได้บำรุงร่างกายหลายส่วนมากเลย เราถึงได้ชอบ และเราถึงได้รัก ในเรื่องของสมุนไพรในเรื่องของอาหารเสริม นะคะว่ามันเป็นอาหารที่ดีที่สุดกับเราในร่างกายมนุษย์ถ้าเข้าใจกายกายที่เราเข้าใจมาอาจจะมีความรู้พื้นฐานมันถอดออกไม่หมดหรอกอ๋อแม่บอกให้ทานอาหารหลัก5หมู่ แม่ให้ทานอาหารหลัก5หมู่อุ้ยพี่ต้องกิน แอปเปิลลูกพี่ต้องกินสับปะรดต้องกินหมูต้องกินไก่เว้ยเอ้ยปลา กินไม่ครบใช่ไหมคะ กินไม่ครบเพราะจริงๆไอ้สิ่งที่เราต้องการทั้งหลายแหล่เราต้องการไขมันต้องการแป้งต้องการ อะไรต่างๆนานามากมายพร้อมกันในหนึ่งมื้อฉะนั้นวันนี้สิ่งที่โซทำที่พูดไปกับที่พูดให้เข้าใจลื่นๆเหมือนเล่านิทานนี้เราตามกันทันอยู่เนาะ สิ่งที่เราทำอยู่ในปัจจุบันโครงสร้างอาหารของโซก็จะมีครบทุกรูปแบบ มีแป้ง มีน้ำตาลบ้าง โนนี้มีไหม มีจำเป็นไหม จำเป็นน้ำตาลโมเลกุลที่พร้อมใช้แล้วอย่าไปเอาอะไรมาเข้ามาในร่างมากมาย มีจุลินทรีย์ที่ดีไหมอยู่ในโนนี้ ใช่ไหมคะ เราต้องการอะไรอีก โปรตีน โปรตีนอยู่ในเห็ดทั้งนั้นเห็ดถั่งเช่าที่วันนี้อาจารย์สาโรจน์จะพูดทั้งนั้นอยู่ในรูปฟอร์มของโพลีแซคคาไรด์บางอย่างไปถึงโอลิโกเมอร์ มันเป็น chain ใหญ่ๆที่ไม่ใช่แค่แป้ง ชอนยอนโชสารอาหารครบไหม ครบเรามีเล่มเรา before กันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะท่านใหม่มีผู้ที่แนะนำเข้ามาวันนี้รู้คร่าวๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีวิตามินซีมีฟีโนมีฟลาโวนอยด์มีอะไรต่างๆที่พึงมีในร่างกายในปัจจุบันในทุกๆวัน ไขมันน่ะ ไขมันน่ะ น้ำมันสปอร์เห็ดหลินจือ และน้ำมันรำข้าวอยู่ในนูทริฟิก ข้อนี้นะสำคัญมาก เพราะอะไร ขาดนูทริฟิกได้ไหม ไม่ดีเลือดไม่ดี หัวใจไม่แข็งแรงเพราะอะไร น้ำมันสปอร์เห็ด กับน้ำมันรำข้าวมันทำหน้าที่เสริมแรงกัน ให้ใช้ยังไงใช้เพื่ออะไร หลักการง่ายๆว่า ไขมันในร่างกาย เราต้องบำรุงเลือด เลือด เกิดจากอะไรคะ กระดูก เราต้องการอะไร แคลเซียมและสารอาหารอื่นๆอีกมากมายมีในไหน ชอนยอนโชและโนนิ สิ่งที่เราได้จากไขมันในสองอย่างสปอร์เห็ดกับ น้ำมันรำข้าวเรียกเขาว่าสปอร์เห็ดนะเห็ดหลินจือนะอย่าไปเรียกเขาว่าน้ำมันรำข้าวเสร็จแล้วโดนตีมาทีนึงโอ้น้ำมันรำข้าวโซมันไม่เห็นดีเลยมันมีอย่างอื่นเยอะแยะ โอ้น้ำมันรำข้าวมันรองไว้ข้างใต้พี่ ข้างบนมันคือสปอร์เห็ด สปอร์เห็ดพูดมานี่หุยชนะทั้งโลกเขาขายเท่าไหร่ เขาขายกระปุกแค่นี้ 2,200 เราขายเท่าไหร่30 เม็ด650บอกช่วยๆซื้อไปรับประทาน แล้วอย่ามาพูดเลยน้ำมันรำข้าวแบบโหของโซไม่ดีบอกพี่ไม่รู้กี่ ppm พี่แค่เอาไปบวกกันนะพี่ไม่ต้องพูดกับใครเลยหลับสบาย เพราะอะไรเพราะอะไรถึงหลับสบาย หลักการของมันนะคะ น้ำมันสองน้ำมันเนี่ย ร่างกายเลือดกระดูก กระดูกต้องใช้ bone marrow bone marrow คืออะไร ไขกระดูก ไขกระดูกคืออะไร ไขมัน โปรตีน ร่างกายต้องการไขมันและโปรตีนเข้าไปในไขกระดูกเพื่อผลิตเลือดสวยๆ เลือดดีๆ เพื่อ ให้เลือดไม่ดีเนี่ยมันกระเด็นออกไปเรื่อยๆ เซลล์เม็ดเลือดแดงที่เบี้ยวๆก็ต้องออกทิ้งออกไปนะคะ นี่ต่อจากคราวที่แล้วนะ ถ้าใครได้เข้าคราวที่แล้วเนี่ย ฉะนั้นหลักการปกติทั่วไป ร่างกายเราเนี่ยพอได้ไขมันได้สารอาหารมา ไขกระดูกจะผลิต ไขมันออกมาเป็นโครงผลิตเลือดออกมาเนี่ยมี3 4โครง4ตัวอยู่ในนั้น มีไขมัน3ตัวโปรตีน1ตัวออกมาเป็นเลือด เนี่ยวิ่งสูบฉีดอย่างเงี้ยออกมาจากไขกระดูก เมื่อได้สารอาหารที่มีอยู่ในนูทริฟิกก็คือสปอร์เห็ดหลินจือกับน้ำมันรำข้าว เมื่อได้อันนี้เข้าไป ไขมัน3ตัวจะถูกเปลี่ยนมาเป็นโปรตีน3ตัวเหลือไขมันตัวเดียว มันก็ไหลเวียนดี โปรตีนได้เอาไปใช้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอมากขึ้น ไขมันเก่าถูกเอามาใช้ไขมันใหม่มีน้อยลง แล้วใช้แบบมีคุณภาพคือไขมันลอย ใช่ป่ะคะ LDL กับ HDL นะคะ ทำให้หลอดเลือดไหลเวียนดีสารอาหารส่งไปถึงอวัยวะ ครบถ้วนหลับสนิท เลือดสมบูรณ์วิ่งฉิวเลยปลายประสาทตื่นมาก็ไม่เซ เดี๋ยวนี้ใครยังตื่นมาเซบ้าง ลืมรับประทานไม่เซแล้วใช่ไหมยังสาวอยู่ไม่เซ ฉะนั้น นี่แหละสำคัญไหม ไม่งั้นเราผลิตไขมันออกมา3 3เป็นไง เซลลูไลท์ปึกพุงย้อยผมร่วง เพราะสารอาหารไม่มีไปเลี้ยงนี่อะไร โปรตีนทั้งนั้นเลยป่ะ ผมร่วงตาเหี่ยวตาดำลุกไม่ไหว ใช่ป่ะ เพราะทำไม เพราะมัวแต่กินข้าวขาหมู แฮมเบอร์เกอร์ ราเมง เตี๋ยวเรือ ห้ามขยับตัวนะคะเนี่ย เคพอ get แล้วนะคะ ฉะนั้นยังไม่ได้เริ่มสไลด์เลยค่ะ เหลือเวลาเท่าไหร่คะเนี่ย ไม่ต้องดูสไลด์อ่ะ ที่พูดเหมือนในหนังสือนะ แต่พูดลึกเข้าไปจากหนังสือให้เข้าใจว่า สิ่งที่เราทำคืออะไร พูดแล้ว พูดหมดแล้ว เข้าใจหมดแล้ว เปิดผ่านเลยนะคะ เข้าใจไหมคะ พยักหน้าไหมคะ เข้าใจไหมคะอันเนี้ย อันนี้คืออะไรคะ แล้วเราต้องทานอะไรแทนอันนี้คะ ทานอย่างเงี้ยน้อยๆ เพราะว่าโครงสร้างของโซมีครบเลยทั้ง5หมู่ ครบจริงๆ แค่ให้ปริมาณมากพอ ทานแทนที่จะทานเอาตังไปซื้อข้าวหางหมูเอาตังมาซื้อซองเจลเขียวเจลแดงดีกว่าไหมคะ กดเซลฟิชั่นปึ้ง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 ใครผอมลงคะตอนนั้นพี่เอใช่ไหมเล่าให้ฟัง 2-3 เดือนที่แล้วโปรโมชั่นเซลฟิชั่นฮอตไปหน่อยกดมันเลยพี่ผอมลงเลยใช่ไหมคะผิวดีขึ้นด้วยเพราะมันเสิร์ฟถึงผิว เสิร์ฟถึงอวัยวะมันก็จะเสิร์ฟถึงผิวเซลล์มันเดินทางได้ดีแถมเอาพลังงานจุดเด่นของเรามาแล้ว เมื่อเราเข้าใจกายเราต้องเข้าใจว่าเอาอะไรนำของเข้าไปในกายให้ดีๆ พลอยไง ฉะนั้น พลอยเนี่ยอยู่ในองค์ความรู้ของโลกใบนี้ไหมคะ อยู่จนคุณมามี สร้อยหินใส่อ่ะ เพราะมีความเชื่อมากมายมหาศาลว่าพลอยมีพลังงาน พลอยมีพลังงานอะไรพลังงานสั่นสะเทือนคิดง่ายๆ Far infrared มีตัว เขาเรียกว่าวันนี้นะ ทำความเข้าใจพื้นฐานกับทิพย์ทิพย์มีหน้าที่เอา paper มาให้ดูให้คุณมั่นใจแล้วตอกย้ำแบบนี้แล้วกล้าไปบอกต่ออีกเดือนนึงเต็มๆเลยแล้วพามาเจอกันที่งานมาช้อปปิ้งมาตรวจร่างกายมางานโซกู๊ดใช่ไหมพาคนใหม่มาดูมา test สินค้าได้ทุกกลุ่มฟรี มาเล่นตามมุมต่างๆของเราฟรีใช่ไหมคะเพื่อให้ได้สัมผัส ว่า เฮ้ยเราทำไงเนี่ย FIR แล้วลอง search ดูเฮ้ย FIR มีในโลกป่ะ เยอะมาก เยอะวันนี้ทามาเซลอ่ะแล้วสูดดมอ่ะบัวหิมะหายจากโลกโซไปไหม มัสเซลคือพลังงาน far infrared hydro ก็คือพลังงาน far infrared พลอยทั้งนั้นน้ำพายก็คือพลังงาน far infrared Search ใน Google ใน YouTube ก็มี What is far infrared มีแต่ความดีล้าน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 แบบทูบอะเยอะมาก แล้วถ้าใครไม่รู้จักบอกว่าพี่ขารู้จักเลยเหอะเดี๋ยวพี่เชยวันรุ่งขึ้น ถูกไหมคะ แล้วมีที่ไหนที่ทำได้น้อยมากแทบไม่มีเลยเพราะส่วนใหญ่ที่มีที่ทำก็คือร้อนต้องสะบัดถอดทิ้งใช้ไม่ได้มันแรงไปไม่มีใครตรวจค่าได้เสถียรวันนี้เราตรวจได้วันนี้เรามีไอคลินิกมานะคะมีเครื่องออร่ามามีคนไอรีนมา เราถึงทำออกมาเป็นสำเร็จรูปได้เพื่อให้รู้ว่าหลอดเลือดเนี่ยมันต้องเดินดี เม็ดเลือดเนี่ยจากเข้มข้นเข้มข้นแบบนี้ถ้าไม่รู้จักโซหรือเป็นโรคอะไรมากๆขาบวมๆเนี่ย เม็ดเลือดมันเกาะตัวกัน เนี่ยเม็ดเลือดแดงนะคะเกาะตัวกันหนืด ก็คือพวกตัวตึงเลือดข้น ไหลยึด เข่าเจ็บนิ้วล็อก ไอ้ตรงนิ้วล็อกๆเนี่ยตรงบวมๆเนี่ยคืออย่างนี้เลยยิ่งบวมมากก็ยิ่งอย่างเงี้ยภาพเนี้ยมาก ก็แค่เอาพลังงาน far infrared สั่นสะเทือนบุ้มเข้าไปเบาๆคุณแค่เอา Ready So ตัดไปตัด น้ำแข็งเดี๋ยวนี้ไม่ได้ค่อยได้เอามาทำให้ดู เลือดหลอดเม็ดเลือดแดงก็คลายตัวเลือดก็ไหลเวียนดีจนเกิดภาพนี้ ปลายประสาทของทุกคนเดี๋ยวคราวหน้าเอามาให้ครั้งนี้เราค่อยๆมาครั้งหน้าจะได้มาอีก ให้ตรวจทั้งห้อง I mean next time microscope Thank you ปีนี้แค่เข้ามาเรียน SOLearn คุณจะรู้ว่าเฮ้ยถ้าฉันตรวจออกมา มันจะเป็น ปลายประสาทจะมียูเทิร์นของเส้นเลือดทุกเส้น ยูเทิร์นถ้ายูเทิร์นกระท่อนกระแท่นแบบนี้เป็นไง ก็ปวดหัวตัวบวมนิ้วล็อกไอจาม นะ แล้วเราแค่ทาเนี่ยค่ะแต่ก่อนตอนงานวิจัยรุ่นแรกๆโอ๊ยเป็นหลายชั่วโมงนะคะกว่าจะเคลื่อนนะ ก็ทำจนถึงทุกวันนี้ยังไม่แห้งแล้วตรวจเลยทาปุ๊บยังไม่แห้งเราให้ตรวจเลย เห็นเลยว่าเคลื่อนเร็วขึ้นคุณจะเห็นเป็นจุดๆดอทๆวิ่งวึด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 อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะเห็นศักยภาพแล้วว่าเฮ้ยนี่มันธรรมชาติล้วนๆทิพย์อยากขอเล่าตรงนี้ให้ฟังว่าการที่เราสามารถทำสิ่งแบบนี้ได้อะ ไม่ง่ายนะถือได้บอกว่ายืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วรักษากันไว้ให้ดีพอทิพย์เห็นคุณค่าพวกคุณสุดๆล้นอกเลย ฉะนั้นถ้าเราเห็นคุณค่ากันให้มากเราจะรักษาสิ่งดีๆแบบนี้ไว้ได้ สิ่งที่ทิพย์จะมาพูดว่าเฮ้ยพลังงาน far infrared คุณดูนี่นะ ทิพย์ขอบอกหักเลย ขอพูดว่า ธรรมชาติล้วนๆมีพลอยมีทองคำมี silver จะบอกว่าการจะทำลักษณะเหมือนอันนี้เหมือนอารมณ์เครื่องสำอางใช่ป่ะคะ เครื่องสำอางใดๆก็ตามบนโลกใบนี้ ไม่ว่าเขาผลิตออกมากี่ยี่ห้อกี่ชิ้นก็ตามกี่รูปแบบ product line up อะนะจะเป็นเจลล้างหน้าจะเป็นน้ำยาฉีดเป็นน้ำแร่เขาจะมาวัดค่าบางที่วัดบางที่ไม่วัดเพราะไม่มีองค์ความรู้วัดว่าเฮ้ยกรดด่างเท่าไหร่